สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดีวิสลาร์พี่ยักษ์นะคะพี่วันนี้เป็นวันที่สิบเก้าพี่ยักก็พี่ยกัยกกับพี่พาก็ไปเปิด